พูดดังๆก็ได้ตะโกนแรงๆก็ได้ไม่ต้องอายหรอก ให้ได้ยินจะจะรักน่ารักน่ารักจังและน่าฟังเดียว ทำเนียมเนียมอายอายมุกมิบมุกมิบอยู่ได้จะเขินทำหอ มากระแสกระแส กระซิบที่หูไม่เพิ่มขอบอกมันเสียวหู มันเสียวหู ต้องปากจูมาทูหูต้องไปอะไร เสียวหู เสียวหู อันจะมากระซิบหูทำไม ขอบคุณค่ะ มาคุณเปลี่ยนแถวหูก็รู้ก็รู้กันอยู่ว่าจักกะจี พูดด้วยความมั่นใจก็รู้ว่าหูฉันใหญ่ฟังชัดทุกที ชอบมาทำสวีทกระซิบกระซิบกระซาบที่หูฉันนี่ บอกไปร้อยกว่าที่จุดใต้ฉันนี้มันอยู่ที่หู มันเสียวหู มันเสียวหู ต้องปากจูมาทูหูต้องไปอะไร เสียวหู เสียวหู อันจะมากระซิบหูทำไม เฮ้ย ระวังหน้าแขก มาคุณเปลี่ยนแถวหูก็รู้ก็รู้กันอยู่ว่าจักกะจี พูดด้วยความมั่นใจก็รู้ว่าหูฉันใหญ่ฟังชัดทุกที ชอบมาทำสวีทกระซิบกระซิบกระซาบที่หูฉันนี่ บอกไปร้อยกว่าทีจุดตายฉันเนี้ยมันอยู่ที่หู มันเสียวหู มันเสียวหู ต้องปากจูว่าทูต้องไปอะไร เสียวหู เสียวหู อันนี้จะมากระซิบหูทำไม มันเสียวหู มันเสียวหู ต้องปากจูหูว่าต้องไปอะไร เสียวหู เสียวหู อันนี้จะมากระซิบหูทำไม ขอบคุณค่ะอ้าว ตายแล้ว